ไปดีพี่น้อง สุขุสุคนสมองสุบอนที่ติดตามหับชมซ่องสนีป่าพี่น้อง พบพ่อก็ซ่องสนีป่าอีกแล้ว กินบักม่วงน้ำกันเด้อพี่น้องแจ่วหวาน
สบายดี
สบายดีป่าลุง
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินบางม่วงนำกันเด้อ
กินหมากม่วงนำกันเด้อ
อันนี้นั่นบางม่วงคั้นพี่น้องเอ้ย
อืมก็มากระทันอยู่
ว่ากินแล้วสิบ่คันซะบ่ปะสิว่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง กินบ่ได้คันได้กินแล้วแซ่บ
บางม่วงป่า
อืม
อันนี้มันเป็นบักม่วงป่าพี่น้อง แต่บักม่วงบ้านยังฮักกับเป็นดอกอยู่ต้นทางที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ
ถ้าปลาแซ่บเด้อพี่น้อง
กินกับน้องโซลาเท่าแม่ละสาวพี่น้อง
หอมปลาหอม
ถ้าก็มาถึงแล้วแต่ว่าไง
เออเพิ่งเติบแล้วล่ะ
อืมน้องอเนย
เฮ้ อ
น้องอเนยเอิ้นกะ
กินสมเด้ออาเนย
เดี๋ยวนี้เห็นสิมั่งแล้วยังยัง
สบายดีพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามหับส้มซ่องนี่พี่น้องมากิน ส้มบักม่วงน้ำกันเด้อพี่น้อง กินกันหลายคนกันละสาวนำ ละสาวเพิ่นมาใส่บาตรเพิ่นยังบ่ได้เมื่อพี่น้องวันเมื่อนี้ก็วันศีลเนาะ บ่ได้ไปหาหยังพี่น้องอยู่เฮือน กินส้มบักม่วงอยู่เฮือนพี่น้อง เอาเรือเรามาแต่ไส
ยำเห็นซุมเฮาแล้ว
ไปแก่นั้น
ปากพายปากพาย
ว่าจะเป็น บ่มีส่วนบ่มีผู้ส่วน
บ่มีแล้ว
ลูกมีกับบ่มี
ลูกเรื่องลูกเด็กเป็น เพราะเป็นห่วง
แม่น
ลูกหลานเขา
อืมแซ่บแห้งพี่น้องนะโอ้จะเรียกมือนำก็มี
อย่าสะสะพี่น้อง
<laughs> น้ำปลาแดกหน่อยใจ
น้ำปลาแดกหน่อยใส่ แบบนั้นเนาะ
น้ำปลาแดกย่อยใส่นางหน่อยบ่
<laughs>
เบิ่ง มากระทันก็มีพี่น้องเลย
อย่ากินบ่
มาแล้วกันนะ
บ่
ใครอยากจะกินหมักทัน
มากระทานแซ่บๆพี่น้อง
มากับท่านหลายหลายนะไปหาตันเอาบ่บ่
มันบ่ได้เป็น
บ่ได้สมนะ
แมงนะพี่น้อง
อืมเอาให้มูไง
อื
ทั้ง
ม
อืม
กันเลย
อร่อยให้หมดเลยพี่น้อง
อืมบางม่วงจะปลาหอมจะบอก
หอมแซ่บเนาะแม่ น้องต้าน
มันบ่ทันใหญ่มันบ่สม
น้องต้านจักเพิ่นเอามาแต่ไสพี่น้องเอ้ยม่วงๆจ้ะ
บ่ มันใหญ่เลย
มันใหญ่มันสมนะ
บ่
ใหญ่จักหน่อยอะเนาะ
อืมสำเนียงบ่ได้หอมเนาะน้องสาว
พอดีกินทำเนี่ย
ถ้าแม่เพิ่นให้น้องต้านไปเอาวัน
บ่ได้กินจักหน่อยเนาะว่าเนี่ยเอามาแล้วก็อยาก เอามะม่วงให้ป้าในเด้อว่าป้ายากอยาก
อืม
ไปเอามา ไปเอามาแล้วก็ มาปาดหัวปาดหัว
มันไปเอาใส่นะ
อืม
อยู่เงินไม่ใหญ่ อยู่บ้านบ่
อืม
ในขั้นน้องในหน้ามันใหญ่
อืม
อยู่บ้านน้องซิโน่บ้านน้องดำ
ถามมาเห็นปลาตอดอยู่บ่
อืม
เห็นแต่เท้ากอดเพิ่นน่ะ
อืม
เห็นแต่อ้ายเพิ่นว่า
เป็ดเฮาแหละ ไข่คือหาก็ได้เก้าหน่วยเนี่ย คือบ่ไข่อีกบัดนี้
มันผักฮะ
ไปนับเบิ่งยามใดก็เก้าหน่วย
มันสิพักแล้ว
โอ้ยมันคือได้น้อยแท้
เป็ดตัวบกเกลือห้ามอิ่มแล้วมันบ่ได้
มันกินบ่อิ่ม
ฮาน
ได้ได้
ว่านบ่ได้เกลือ
กินห้ามบ่อิ่ม
เดี๋ยวจังหน่อยสิขึ้นปีนนั่นไปเกลือมันอีกกินเหล้า
เขาชี้เขาไปเอาห้ำบ่
แม่ว่าสิเกลือใหายอยู่ห้าม
เอา
โลเท่าไดก็ห้ามนะ
ก็ใช่แต่ว่าเอาไปไว้สูงแต่
มันปนขี้แกบแน่
ใหญ่บ่บ่ปะบ่ละซัง <laughs> มันจะใหญ่บ่เป็ดนะมันจะอ้วนบ่
ห้ามก็ไว้อยู่หม้อก็ค่ายอยู่
อืมมันจะไข่ไว้
เพราะว่าอันในอยู่หม้อน่ะไก่ตอด
อืม
แม่ป้าไว้อยู่เทิงเหล้าบ่
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
โลเท่าไดก็ไม่ห้ามนะ
นี่แม่ว่าให้ความให้นี่ทิ่มแล้วเอาห้ามใส่อันให้นี่
พันป้าย
อืม
ความให้ให้มันแห้งแล้วเอาห้ามลงมาไว้อยู่ลุ่ม
บ่ให้น้ำจะเอาน้ำใส่ไว้หดภู
บ้านน่ะโลห้าบาท
อืม ก็พัดไปคือเก่า
บะ
ห้ามบ้าน
อืม
แม่ใหญ่ว่าตะกี้ น้ำเย็นโหดอย่างงาม
กูนะอืม แม่รับเป็นโคตรโลด
เป็นโหดมันบ่งามขนาดนี้แหละ คุณ
บ่
อืม
มันหอน
มันหาดเห็นบ่ใบผู้เจ้าหาดเบิด
หาคือกันนะของเรา
นี่ชุมเฮาเอื้อมใจ เนี่ย
น้องอันเนยก็จากมาห้องกะกะกันพี่น้อง เป็นอย่างมากกวนน่ะติ
ทำนี่แล้วกินสมกับพี่น้องเอ้ย เท่าเลย มากินบาบบาบบาบแล้วก็ยาแล้ว
แซ่บเยอะ
แซ่บ ว่าจะกินสมดูแหน่มาเดือนเนี่ยเห็นกินสี่หาเถื่อ
มันน่ะ มันหอม
คันไปโคกนะบ่แม่นว่าเว้าไปโคกนะแซ่บสมนะ
เอาปากก็แซ่บ
เออ
ทุกทางหมูแดงแล้วมากินบ่
อืมแซ่บแต่แท้ได้ไปแต่กี้นะ
แม่
ไปนอนบ้านผักตะกี้เนี่ยพากันจืดอยู่ป่ะ
มากินได้ มาสิ
มักซีดากับบ่ยังมัก
มีป่ะ
สมหม้อกับบ่ยัง
พากันไปนอนบ้านผักตะกี้มีบ้านผักอยู่ป่า <laughs> รีสอร์ทอยู่ป่าตะกี้
ไอ้แม่คือกูมุเลยคือตะยานเนาะ
หอดอยู่ สิไปหอดอยู่
อืมบ่ฮอดได้เดี๋ยวนี้
ยังไง
เมื่อยได้ได้ยาง
พูนทางห้วยม่วงไปทางพูน
ไปกูมือกูมือหิวนอนก็บ่ได้อยู่
มาสู่กันไปถูเมอร์เดี๋ยวซ้ายแห่งเต็กย่างช่องถบ ย่างเมื่อน้ำมะเกลือย่างไปหาอันนะ
อืม ตะปง
หาขี้จี้
ตะปงนั้นยังอยู่บ้านพี่
แม่
มา
อืม
นักเสือกระตำปงยังอยู่โคกยังจอกี่ซี่
อันแม่ แม่บ่าวบอยถามอยู่ว่าอัน อาสาวบ่ได้มาสู่ไปหาขี้สอกขี้ซี่บ่บ่ว่ะ
อืม
จักมือมาสู่ปะหาขี้ตกเลย
ตกย่อยละบ่
ว่าจักแล้วปันก็บ่ได้ไป
น้ำมันอย่างน้อย น้ำมันอย่างน้อยคิดจบ
มาแต่เช้า
มันเดือนสามนั่นแหละค่ะ
เอาเบอร์ไว้เน่จึงสิโทรลังเถื่อกะว่างแล้วก็ไป มาแต่เช้าเฮาตั้งโตหาขี้ตก
เบิกมีแต่เบิก
เบอร์โทรก็บ่มี
มีแต่เบอร์เกิดเบอร์โทรแบบบ่มีบ่มีโทรศัพท์
เอาไปสอนโทรศัพท์นะ
บ่มีโทรศัพท์
เขียนจดหมายหากันแล้ว
เดี๋ยวนี้
ผากไปนำกัน
ฝากไปน้ำเครือสมลมหันที่
พัก พักปัสนีไปโลดดอก
พ่อแม่ก็บอกเป็นตาหัวเนาะพี่น้อง
<coughs> ไปนะแม่ไปหาหายน่ะมากินอีแดงหน่อย
อันนี้ให้น้ำมาให้กินแน่ ใครวะ
แม่เห็นห่อหนึ่งมะม่วงในเทิงอ่ะที่ปลายหน่วยพุ่นน่ะ
นักม่วงเอามาจากไหน
ในขัน
จังมาเลยค่ะ
ข้าวต้านอาม่าเมื่อวานนี่เด้
อืม
มาอีบุ้มไปห่อเปล่า
จัก มากระท่านกับป้ากระลืม
บ่มักห่อ
บางครั้งก็แซ่บพี่น้อง
เนาะ มาคอเอาไปแล้วห่อบักใหญ่เท่านี้มากระท่าน
ห่อ
ไม่
ยันแม่บ่ได้กิน แม่ว่า พอดีเอื้อยว่าสิเอาเบื่อเบื่อแม่เจ็บท้องนะบ่แม่เพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นว่า
อืมอืมอืม
ยันแม่บ่อิ่มเพราะว่าเพิ่นสิเอามื้อเกลือแม่เพิ่น ตาบุ่ม
น้องบุมบี
มาบ้าน มาแมวนะเงินเสียหากเจ้ามาสวย หลายหลายกว่า
อืม นั่นน่ะ
เพื่อเฮ็ดบุญเด้ เนาะน่ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
บางท่านก็แซ่บบางม่วงก็แซ่บแซ่บทั้งสองซ่า
เฮ็ดบุญในสาเหตุและ
เฮ็ดวัดนี่ตั้งกองบุญ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ
ตั้งอยู่ใส่เที่ยง
อืมแซ่บเลยเด้อ
ตั้งแล้วก็สังฆทาน
หน้านะ เที่ยงหน้านะ
บ้านนาโบ
อืม
ตั้งแล้วก็สังฆทานลูก
อืมเงินเสียเฮ็ดบุญบ่เฮ้ย
บ่แล้วมันค่อยสิเฮ็ดบุญ หาอีดอก
อืม
เออปักแม่ฝากเงินมาให้มันไปทำงานอยู่เวียงบ่
บ่ปากเซ่น้ำบ่าวค่าย
อืม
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 แซ่บอันเนี้ย
ได้อัน นอนกลางคืนมาเลย ก็อัดอยู่ประตูน่ะ
อืม
โทรศัพท์อยู่ใต้ตีนบ่นอนนอนเผาอยู่แต่บ่หูเมื่อเขาเอาไป
อืม
โอ๊ยว่าอะไรกันยากนะกันนั่น ตะกี้ครับพากิซี่อยู่ป่านี่เนาะ
ตื่นมายังมื้อเช้าก็ยังบ่ได้ไขเฮือนกลับไปเบิ่งหยังดอก
ใครคิดยาก
อืม
แต่แม่ยายไปเอาเงินมาให้เฮาแน่ว่าซั่น เขาสอน ไปเอาเงินมาให้เฮาแน่เฮาสิไปซื้อไปสั่งแล้ว
อืม
ยาลำหัวบ่ซื้อหยัง
เอาเฮ็ดแต่ในคลิปน้องซุยเนาะพี่น้องสิคลิปในเงิน เรื่องขโมยเงิน
แล้วเข้าไปแล้ว เสื้อผ้า เพิ่นนะยังยายอยู่ถุงก็ เปิดไว้
เออไผว่าปะไผว่าปะเอาเงินเฮาแน่น่ะ
ถุงกระเป๋าเงิน อีน้อยบอกแม่ใหญ่บอกแม่
โอ
แม่เฒ่านะ
้
กู กูบ่จักบ่อนมึงไว้มึงมาเองโลด เราอะ
เนาะไอ้ใจลูกว่าแมวนะ
เมียเมีย
บ่กำกระเป๋าเมียบ่แม่
จากมองแมวนำบ่ได้อยู่
อืม อืมท่านมา
อืมพี่น้อง
โอ้ย
ความแซ่บความนัว
อืมสะอาดเนาะ
ท่านมา
จะคุยกับคุยจนเบิดพี่น้อง
เขาเอากลางคืน
แซ่บไปเลย
อืม
อืม
แต่ยาเขาเขาบ่มี
อืมท่านเนาะ
ท่านไปเขาก็ท่านอยู่ในโตหั่นละ
ก็พาดขอไปเนาะ
คะแนนอยากสิด่าอย่าไปด่าเขาเด้อ
พาดขอไป
ให้เขาเอาไปซะ
เขาเจ้าคือบ่ลงหาลงนี่ละยำโอ้ยลงไปจังเนาะมันยังมาเขาสิส่งคืนคันเขาเอาไป่นี่
แม นมาเจียพอแห้งเลย
อืม มันบ่แม่นของเฮาแล้วเขาจะเอา
ของ
มันบ่แม่นแล้ว
ไป
ของเสียน่ะน้อยนักสิได้คืนเนาะ
อือ
เห็นบ่รถนางโนดนะ เดี๋ยวไว้ในตารางก็เสีย
คัน
เสียแบบสำสิลงลงบ่เห็นใจคืนหยัง
คันของเหียเสียหายน้ำรถน้ำล่างหั่นเป็นของเฮาคืนมา
จนเมื่อยหาหมอ ไปเสียเงินไปหาลงเบิ่งรถก็เสียไปหาลงหมอไปหาหมอแล้วมาเสียเงินตื่มแฮงกำใหญ่เลย
อืม
อืม ไปหาหมอมาก็เสียเงินเนาะ
ยังบ่ได้ได้หยัง
มาสูดรถน้ำรถในแล้วอันนั้นนี่โอ้ยสูดก็สูดลงไป
อืม ทุกอย่างก็เบิดพี่น้อง เมื่อในเฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้องสบายด
สีบายดีพี่น้อง